เชงเม้งเนี่ยมันคือการที่เรามาไหว้บรรพบุรุษกัน
อาม่า
เขาไปนานแล้ว
อะไร อ๋อ
กูว่าปอนเองนะ
จ้า
ฮะมาตอบเลยเหรอ ขอให้บุญบารมีทั้งหมดที่คนในตระกูลทำมาตกอยู่กับปอนแค่เพียงผู้เดียวขอบคุณครับ สุดยอดครับ วันนี้เราอยู่ที่สระบุรีมางานเชงเม้ง Festival Celebration
แล้วมึงไม่ถืออะไรเลยเหรอคะ
กูถือนี่ไง เนื่องจากหลายๆคนเนี่ยชอบถามเข้ามามาก
ใคร
ไม่รู้
เออ
ถามเข้ามาว่าเฮ้ยเชงเม้งทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะมาทำให้ดูกันเลย
อืม
อ่า
ว่าเชงเม้งเนี่ยคืออะไรแล้วมันทำอะไรกันยังไงบ้าง
ใช่เดี๋ยวแต่แต่วันนี้เนี่ยอากาศอากาศมันร้อนขนาด
เฮ้ยจริงเหรอ
อากาศมัน
อากาศร้อนเหรอ
อากาศร้อน
ทำไมเหรอ
อากาศร้อน
แล้วมันทำยังไงดีอ่ะ
เรามากับอะไรเรามากับอะไร
เรามากับ โอ ดี บี โอ ครับผม
เย
สค้ริปต์อยู่ไหนนะ วันนี้แดดแรงเราก็ไม่กลัว
ไม่กลัวเพราะ
เพราะเรามีนี่ โอ ดี บี โอ นะครับ Sun Smile
ฟันสมาย
ยู วี Protection Spray เอส พี เอฟห้าสิบบวกบวกก็เดี๋ยวเราจะไปฉีดให้กับพวกเราก่อน
อืม
แล้วก็ฉีดให้กับญาติๆทุกๆคนด้วยรวมถึงเราจะส่งไปให้ไอ้จิ๋ววันนี้ไม่เห็นไอ้จิ๋วเพราะไอ้จิ๋วอะไป
ใช่
outing กับบริษัทที่พังงา
อืม
ที่กระบี่
มัน
ที่กระบี่
มันไม่นับญาติเราแล้ว
ไม่นะ
มันไม่เอาแล้วแล้วแล้วเราฉีดก่อนไหมแล้วก็โยนให้มันเออโอเคฮะ
อ่าเชีย
ถ้าฉีดอันนี้ไม่ต้องกลัวเสื้อผ้าเลอะเลยเพราะว่าเรามีเสื้อผ้ารองเท้ามา
<laughs> มึงใส่เหรออาฉีดพร้อมกันมา
เขาบอกว่าวิธีใช้เนี่ยให้เขย่าจนกว่าจะมีเสียงแก๊กแก๊กฉีดก่อนเลยนะครับอุ้ย
เออ
มันเป็นครีมมันเป็นเนื้อ
มันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ครีมเลย
อื
อีกที่นึงที่ต้องฉีดก็คือที่คอ
ม ที่คอของเราเหรอ
คอของไอเด็กคนนั้น
น้องตินมาพอดีน้องตินมาน้องตินสวัสดีคนดู
โอ้โหขาว
ยัง
อ๋อ
อ่า
โอ้โห หอมไหมหอมไหมหอมไม่หมายถึงพืชเนี่ยหอมไหม
อันนี้ ถ้า ถ้าจะฉีดที่หน้าหรือที่คอเขาบอกว่าให้ฉีดที่มือก่อน
อ๋อเหรอ
แล้วก็ แล้วมึง
พวกมึงไม่อ่านโอเคเราไปที่ร่มๆดีกว่า
ไปเลยอ่ะ โอเควันดี เราอย่าลืมโยนให้จิ๋ว
โอเค
โอเค
อ่ะ
อ่ะเอาเอาไปใช้เอา
รับ
นี่นะคะของจากแดนไกลมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่กระบี่นะคะ มา outing นะคะกับที่ออฟฟิศใหม่ คือตอนนี้จิโอลาออกจากอาสาพาไปหลงแล้ว แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ใหม่นะคะ ชื่อว่ายินดีดีไซน์ แบบเหมือนที่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบจอยกิจกรรมกันมาก เช่นแบบพายเรือคายักพายบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมีออกไปดำน้ำแต่ว่าพอออกไปก็ต้องเจอแดดแรงๆใช่ไหมคะวันนี้นะคะโชคดีที่เรามากับ โอ ดี บี โอ Sun Smile ยู วี Protection Spray เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกนะคะ อันนี้คือป้องกัน ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ได้ถึง ห้าสิบ เท่าเลยนะคะ วิธีฉีดก็ง่ายๆ เปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่าจนมีเสียงลูกบอลแบบนี้ แล้วก็ฉีดห่างจากผิวนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ เซน ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดเนาะกะเอาก็ได้ แล้วก็ฉีดนะคะที่ผิว เขาบอกว่าใช้แล้วอะผิวจะดูแบบขาวใสขึ้นเลยในทันทีนะคะ เทียบให้ดูสองข้าง ข้างนี้มันก็จะดูแบบใสกว่าวาวกว่านิดนึงเนาะ คือที่จิ๋วว่ามันดีอะคือมันไม่ได้รู้สึกเหนอะหนะมาก แล้วก็แบบเบากับผิว แล้วก็กันแดดได้ดี พกไปไหนก็ได้แบบสะดวก แล้วก็ที่สำคัญก็คือบางเบาต่อผิวนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปซื้อกันได้นะคะ
สิ่งแรกนะครับที่จะต้องรู้เฮ้ย
แล้วทำไม
คุณถือร่มทำไม
เออใช่
คุณถือร่มทำไมเรามีสเปรย์แล้ว
ไม่ต้องการจะบอกว่าสเปรย์เนี่ยมันปกปิดได้ถ้าเทียบเท่ากับร่มอีกคันนึง
ปล่อย ปล่อย ไม่เอา
ไอ้ร่มบ้าเชงเม้งเนี่ยมันคือการที่เรามาไหว้บรรพบุรุษกัน
ของมีอะไรมั่งก็
ทองกับเงินส่งไปให้อาม่าใช้นะครับ
อันนี้รวมๆประมาณเท่าไหร่
อ่าน่าจะหลายหยวนเป็นเป็นล้านหยวนอยู่นะครับคือทุกคนเนี่ยพอเสียชีวิตก็จะปลงก็เลยแบบเอ้ยเราใช้เงินหยวนกันหยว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 นอะไรอย่างงี้กัน ครับผม
อาจารย์อันนี้ก็จะเป็นอาหาร
ขนมในปีแรกๆก็จะเป็นแบบอาม่าชอบเลือกมาที่อาม่าชอบกินอะไรอย่างงี้ปีนี้คือเป็นเอาของตัวเองล้วนๆแล้ว
และอันนั้นคือ
อันนี้ก็คือถึงแล้วครับหลุมของพวกเรา
ไม่ใช่ของพวกเรา
บ้านอื่นนะมีเต็นท์นิดนิดหน่อยแล้วก็รีบไหว้อะไรเงี้ยไหว้เสร็จก็พูดคุยกันก็ไปแต่บ้านเราไม่ใช่ บ้านเราเนี่ยสายกิน
มหกรรม
กินกันจริงจังด้วยอุณหภูมิตอนนี้เนี่ยกูว่าเจ็ดหมื่นองศา <laughs> กูว่านรกอ่ะอ่ะมาถึงพิธีกรรมเหมือนเดิมครับอย่างแรกที่เราจะเจอญาติๆก็คือพิธีกรรมไล่สวัสดีทุกๆคนเหมือนเดิม
เฮโก้หวัดดีเจโบหวัดดีเจเบนหวัดดีอากิมหวัดดีไตหวัดดีสวัสดีถึงไหนแล้ววะพี่ปั๊บสวัสดีเจหนิงสวัสดี
อันนี้นี่เป็นญาติญาติ
ไอ้เก้าอี้สีน้ำเงิน
โอ้ย
เริ่มเริ่มเขินนิดนึง <laughs> คนแอบเยอะ
เนี่ยมันก็จะมีสองโซนมาดูมาดูก็จะมีโซนอันนี้ที่เป็นแบบว่า
โซนหลักโซนหลัก
นี่อันนี้อันนี้ใครใครอยู่ในนี้อากูไออาม่ากับอากง สองคน ด่านแรกคือต้องไหว้เจ้าที่ก่อนเพื่อเหมือนเป็นการโทรโทรหาอาม่าว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไหว้
เรียก เรียกมาหน่อย
เราว่าเราจะไหว้อาม่านะอ่าจุด โอ้ย
โอเค
สาธิตการไหว้ครับอันนี้นี่หลานหลานหลานสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะเรื่องของมึงแล้ว
กูอ่ะ
ทูบอยู่นี่ทูบอยู่นี่ เรียบร้อยต่อไปเราไปคุยกับอาม่าได้แล้วอ่ะทูบมา
กี่ดอกอ่ะ
ตรง ตรงนี้ต้องกี่ดอกอะมา
เราไม่รู้อะไร
หนึ่งดอก
เพราะอะไร
คุยกับ
หนึ่งดอกสามรอบ
คุยกับวิญญาณนะหนึ่งดอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะสามดอกอีอันนี้อันนี้เขียนว่าอะไรมั่งอะข้างบนนี่เขียนว่าอะไร
จ้าข้างบนนี้ตัวโจ้ใช่ไหม
ไม่รู้กัน
อ๋อถ้าสองอันก็โจ้โจ้
โจ้ ไม่โจ้นี่ก็คือหมายถึงว่า เขาเรียกอะไรมันตัดทะลุ
อีดูมั่วมากเลยดู
อีเขา เขาอัดอยู่นะอี
ตัวอีตัวข้างบนแปลว่าอะไรตัวอีไหว้บรรพบุรุษโจแปลว่าไหว้บรรพบุรุษจะเห็นได้ว่าก็จะมีของมากมายก็จะมีพวกเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วก็มือถือแต่ว่าที่นู่นเนี่ยนะบนสวรรค์เนี่ยสตีฟจ็อบส์อยู่ iPhone น่าจะไปไกลกว่าบนโลกเยอะแล้วนี่ปอยจะมาสาธิตนะครับการไหว้
อาม่า
เขาไปนานแล้ว
อะไร อ๋อ
ตอนวันไปมันก็ไม่เห็นมึงเศร้าอย่างนี้เลย
ขอให้อาม่าอยู่สุขสบายขอให้อาม่าให้พรให้พรให้พรเยอะๆให้ทุกคนเลยให้ทุกคนมีกินมีใช้ขอบคุณครับ
มึงไม่แบ่งคนอื่นในบ้านบ้างเหรอ
อาม่า
อืม อ้าวสองงานเอาเมื่อกี้อาม่าสัญญาณขาดเลย
เอาเหรอ อาม่าบอกกูไม่ได้ยิน
วากวากอ่ะนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
กูว่าดอกเดียวแต่นี่มีแปด
เฮ้ยปอยระวังแขนออกนอกแดดนะ
โอ้ไม่
แต่แต่ดีที่เรามี โอดีบีโอ
เดี๋ยวแป๊บนึงข้างที่ออกข้างนี้
นี่นี่นี่อันนี้ดูดูดูคนนี้การไหว้ของตัวอีเนี่ยตัวอีนี่เป็นพี่คนโตของบ้านเกิดเมืองจีนนั่งเรือมานี่ของของแท้ของแท้ของแท้
ท่าเดียวกับปอยเลยนะเมื่อกี้
เอ้ยของมึงไม่แท้ใจมึงไม่ได้ปอยนี่ของเขาของแท้
ตัวอีอธิษฐานว่าขอให้ลูกหลานของอากงอาม่าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนยาว
อ่า
หากทุกข์ให้หนักให้กัดปีช้าง
ชื่ออะไรครับ ใครร้อนบ้างใครร้อนบ้าง เอ้ย อันอันนี้สเปรย์กันแดดเป็นสเปรย์กันแดด ยู วี Protection เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกอ่าอ่า อ่า โอ้ โอ้โห โอ้นี่ผิวนี่มันดีจริงๆ โอ้โห นี่ลูกค้าจ่ายครั้งเดียวนี้ได้ทั้งตระกูลเลยนะ เฮ้ย ดูวันนี้ผิวดูกระจ่างใส
แน่นอนค่ะ ไม่มีปัญหาหมองคล้ำอะไรเลย เพราะเรา
ไม่มีปัญหาคล้ำเลยเหรอครับ
โกนไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ดูแล้วกันเขารู้กันไหมว่าเชงเม้งคืออะไรยังไงสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พูดได้เลยพูดได้เลย
สวัสดีครับ
คิดว่าเราทำอะไรกันอยู่
ไหว้เราโกเหล่ามาก
ไหว้เหล่าโกเหล่าม่าเคยเจอไหม
ไม่เคย
ไม่เคยคิดถึงไหม
คิดถึง
คิดถึงนะแต่ว่าไม่เคยเจอกันเดี๋ยวเราต้องไหว้แล้วเราต้องบอกอะไรเขาตอนที่เราไหว้เราเราเราคิดอะไรในในในใจ
เป่าเป่า โอเคก็ค่อนข้างซึ้ง
สุดยอดครับตอนนี้เราอยู่กับเด็กที่พลังเยอะที่สุดนะครับ ในตระกูลของเราขอเสียงตบมือต้อนรับเจ๊ทรายด้วยครับสวัสดีครับเจ๊ทรายครับ อะไรอะไรของคุณอ่ะคนถัดมาดีกว่าคือเด็กๆเนี่ยไม่ใช่เขาว่าเขาไม่กล้าแสดงออกหรืออะไรแต่เขารู้กาลเทศะว่าเฮ้ยเรามาเคารพศพอาม่าเพราะฉะนั้นเราจะมาเฮฮาไม่ได้วันนี้เราเราอยู่กับเขาแล้วครับสวัสดีอั่งเปานะครับสวัสดีครับ เขา เด็กเขาคิดถึงอะน้องตินวันนี้มาทำอะไร
เชงเม้ง
เมื่อกี้ตอนไปไหว้เราคิดอะไรในใจบ้าง <laughs> ยังโสดอยู่ไหมทุกวันนี้ยังโสดอยู่ไหม
โสดครับ
จีบได้ไหมจีบได้ไหม
ได้เสมอเมื่อเธอโทรมา
อุ้ยตอนนี้เราพบกับปรากฏการณ์ใหม่เวลามาไหว้เนี่ยอากาศร้อนแต่ว่าอาม่าน่าจะส่งพระจันทร์ที่เป็นแบบความมืดเป็นเงาร่มเงามาสองลูกนะครับตอนนี้อยู่
ได้มาจากตอนโทรคุยกับอาม่าเมื่อกี้
นี่ นี่คือผลของการที่ไม่ใช้ซันสเปรย์
ใช่
บริเวณนี้นะครับเอาไปไหนหมดแล้วอ่ะ
เขาไปไหว้อีกหลุมนึงปกติเวลามาไหว้เขาก็จะเป็นแบบหลุมๆไปก็จะมีเรียงลำดับแต่เขาหลุมแรกที่มาเขาต้องเป็นแบบ
เออ มาผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่ก่อน
เออผู้ใหญ่ก่อนอะไรอย่างงี้
ตอนนี้เรากำลังเดินไปหลุมอีกหลุมหนึ่งนะครับของอายีกูเราไปกับ product ที่เรารักนะครับเอาโลโก้เอาโลโก้เข้า <laughs> ปกติเวลามาเชงเม้งเด็กๆเขาก็จะมาโปรยดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นหลานๆในบ้านนะครับเขาก็มาโปรยโอ้ยนี่คุณไม่ใช่หลานนี่ไออีนี่โอ้ยหน้าเด็ก มึงนี่เอาหน้านะเมื่อกี้มึงยืนอยู่นู่นพอกล้องถ่ายมึงไปหามาจากไหนนี่ยีกูเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตโดนวัยรุ่นที่ตีกันแทงแล้วก็เสียชีวิตก็ใครที่ตีกันอยู่นะก็เลิกซะจริงๆมันไม่เท่หรอกอากูยีกูนี่เสียตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเองเหรอ
เพื่อนมีเรื่องแต่ว่าเข้าไปช่วย
แล้วเพื่อนทุกวันเนี้ย
ทุกวันนี้ก็ไม่เห็นแล้ว ไม่ได้ติดต่อกันครับ
มหกรรมที่ทุกคนจะตกกระจายกับของบ้านเราก็คือการกินนะคะทางนี้มีต้มจับฉ่ายอันนี้น่าจะมีทุกบ้านอร่อยไหม
อร่อยยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อย่างที่สองคืออะไร
ผัดเผ็ดกระดูกเด็ก
ผัดเผ็ดกระดูกเด็กนะครับ
ผัดเผ็ดไก่
ผัดเผ็ดไก่แล้วก็อันนี้ไข่เจียวนะครับ
เจียวค่ะเจียวเจียว
ไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียว
ขมิบเลย
อาม่าอัวปอนเองนะ
จ้า
ฮะอาม่าตอบด้วยเหรอ ก็หวังว่าอาม่าคงจะสบายดีอยู่บนนั้นกับสตีฟจ็อบส์
สบายดีค่ะ
อาม่าตอบไปแล้วเหรอ ช่วงนี้อัวทำ YouTube อาม่าช่วยไปดลบันดาลไปหลอกเด็กๆมาให้กด subscribe เยอะๆ แล้วก็ขอให้บุญบารมีทั้งหมดที่คนในตระกูลทำมาตกอยู่กับปอนแค่เพียงผู้เดียวขอบคุณครับ
ขอให้พวกเราสุขภาพแข็งแรงมีแต่คนรักคนชอบคนกด subscribe เยอะๆนะคะอาม่านะ
ซุงเกียไก่ไก่เซ็งที่เกียงคัง
ทรงเกี้ยไก่ไก่เก่งที่เกี่ยงคังอาม่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตรงนี้ด้วยนะ
อ่ะตอนนี้เราก็มาโปรยดอกไม้นะครับ
พิธีสุดท้าย
ร้อนมากทำยังไงดีนะ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอเรามีนี่จ้า โอ ดี บี โอ
อุ้ย โอ ดี บี โอ เหรอ
Sun Smile
เฮ้ยซันสมายด้วยเหรอแล้วมันยังไงเหรอ
Sun Smile ยู วี Protection Spray เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก
เฮ้ยมันราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ถ้าซื้อ
เอามึงอ่านไหม
ตอนนี้มีโปรโมชั่นจากอะไร
สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น
สรรพคุณยังไงนะ
ช่วยป้องกันแสงแดด ปัญหาผิวหมองคล้ำและจุดด่างดำ พอใช้แล้วรู้สึกเบาบาง สดชื่นตลอดวัน สัมผัสได้ถึงผิวที่แลดูกระจ่างใส
อืมอ่าไหน
ซื้อได้ที่ไหน ซื้อที่ไหนได้
ซื้อซื้อที่ไหน
เอา กูบอกแล้วเห็นไหมว่าให้อัด
อยากเล่นละครอ่ะ
ซื้อได้ที่วัตสันท็อปบิวเทียม แล้วก็ช่องทาง Shopee Lazada หรือว่าเพจ Facebook ของ โอ ดี บี โอ ได้เลยจ้า
อ่ะมา ไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าตอนนี้
ขยาวก่อน
มันเต็มไปด้วยรังสี ยู วี ช่วยไล่มันออกไป
ขยาวก่อนขยาวก่อน
เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เอ๊ะนี่สิ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยตอนแรกก็แบบว่าเศร้าๆนะแต่ว่าพอทาไปเสร็จปุ๊บร่าเริงขึ้นมา รู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบสดชื่นขึ้นมาเลย
ซันสมายไหมคะ
ซันสมาย
โอเค
โอเคใครที่อยากเห็นเราทำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถบอกมาได้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะครับมาเต้นแชร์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 มาเต้นบนหลุมมาม่า อันนี้อันนี้เป็นหลุมเป็นหลุมของเจ๊ซังนะครับย่าเราอีกคนนึง
สมัยก่อนที่เขาเสีย ตอนนั้นตอนนั้นน้องเขาอายุเจ็ดขวบใช่ไหมเขาเสีย แล้วก็วันที่เขาเสียนะฝนตกหนักมาก
อ่า
แล้วม้าก็กลับจากโรงพยาบาลมาแล้วก็ไปอยู่หลังบ้าน
อ่า
คือหลังบ้านเมื่อก่อนมันจะเป็นสวนนะแล้วก็ล้อมกำแพงขึ้นมานิดหนึ่งอะแล้วพอตอนประมาณสามทุ่มกว่า มันมืดมากแล้วฝนตกหนักมาก ม้าก็เหมือนได้ยินใครมาเรียกโกโกใช่ไหมม้าไอ้ทำไมเสียงเหมือนน้องซังอะม้าก็หันไปโกก็หันไปมองใช่ไหมเห็นนั่งอยู่บนกำแพงอะ เขาใส่กระโปรงชุดสีฟ้าอยู่ใช่ไหมรุ่งขึ้นประมาณเจ็ดโมงกว่า ก็อาม่าก็ขึ้นมาปลุกเขาบอกว่าน้องสังเสียเมื่อคืนประมาณสามทุ่มกว่า
อ่า ก็เป็นเวลาที่ม้าเจอ
ก็เป็นเวลาที่ม้าเจอเขา แล้วเสร็จพอไปถึงโรงพยาบาลใช่ไหมก็ไปห้องเย็นไปรับศพเขาเขาใส่กระโปรงชุดที่เขามาหาม้าเมื่อคืน เนี่ยที่ทำให้ม้าแบบว่ามันแน่นอนเออ
ขนลุกขนลุก ใครขนลุกมั่งขอดูแขนที่ขนลุกหน่อยต้องใช้ <laughs> โอ ดี บี โอ